นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติต่างให้ความสนใจชมการแข่งขันกีฬายิงธนูเทรดดี้ที่จังหวัดยะลานะคะ โดยผู้เข้าแข่งขันก็มีการแต่งชุดมาลายูพื้นถิ่นด้วยค่ะ เราไปกันที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างให้ความสนใจชมการแข่งขันกีฬายิงธนูเทรดดี้หรือว่ากีฬายิงธนูโบราณ จัดขึ้นภายใต้การแข่งขันวิ่งเทรล Amazing Jungle Thailand by UTMB 2023 ระหว่างวันที่ 17-19 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งภายในงานเขามีการแข่งขันประเภทต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน fun game ใน shooting ก็มี นักกีฬาจะต้องใส่ชุดพื้นเมือง หรือว่าชุดประจำถิ่น หรือว่าชุดรายอ และมีผ้าลือปัดหรือว่าผ้าสมูตาด้วยนะคะ ตลอดที่ทำการแข่งขัน ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกีฬายิงธนูเทรดดี้ค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลในฐานะผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านประสานการมีส่วนร่วมนะคะ ได้เยี่ยมชมการแข่งขันพร้อมกับให้กำลังใจนักกีฬาที่เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับกีฬายิงธนูโบราณ ถือว่าเป็นกีฬาด้านการสร้างศิลปวัฒนธรรม ควบคู่กับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเป็นมาลายู จึงได้นำมาบรรจุเป็นกิจกรรมคู่ขนาน กับการแข่งขันรายการ Amazing Jungle Thailand by UTMB 2023 ซึ่งเป็นการแข่งขันวิ่งเทรลนั่นเองนะคะ ขณะที่กิจกรรมการแข่งขันวิ่งเทรลเนี่ยโปรแกรมวันพรุ่งนี้ 19 กุมภาพันธ์คลอดออกมาแล้วค่ะ จะปล่อยตัวนักวิ่งในระยะเบตง 25 และเบตง 10 ที่บริเวณอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์จังหวัดยะลา